สเต็ป2 บาท 50บ่ ขอไก่ทอดไก่ย่างเหลือบ่ต้องซื้อแม่นครับผม
แม่นสาวอึ่งให้ของตลาดนัดก็บ่ได้ซื้อแนวกินเด้
เพราะว่าเพิ่นให้กันแบ่งกันอยู่แล้วเนาะพี่แจ็คคนขายของนำกัน
คนเนี่ย
ก็พอดีพี่แจ็คเอามาให้สมุนบัดนี้ เอามาให้ลูกๆนะครับ <coughs> เพราะพ่อค้าแม่ค้านำกันเพิ่นจะบ่หวงนะครับ
แม่นบ่หวง
ช่วงหนึ่งบ่ได้ก็ขายของคือกัน ขายของตลาดนัด
บ่ได้เฮ็ดคลิปผู้เดียวสาวอึ่งก็ไปขายของกับลูกสาว
เพิ่นสิบ่หวงกันนะครับ ขอกันกินได้แบบสบายเลย
ไปซื้อแต่ข้าวนี่ก็ตักกินเลย แต่ว่าก็เกรงใจสาวอึ่งก็ซื้อคือเก่า สิไปตักของเพิ่น
พ่อกีดพาม่วนขอบคุณอีกรอบสองครับ
ขอบคุณค่ะ
ฝากช่องสาวอึ่งนำนี้ด้วยครับพ่อกีด ฝากไปเยี่ยมบ้าน สาวอึ่งนำนี้ด้วยครับเพิ่นเพิ่งเฮ็ดเมื่อคืนนี่เพิ่งลงไปนะครับ เพิ่งลงคลิปเมื่อคืนนี่พ่อกีดในยังกี่เขาเลี้ยงเนาะครับวันนี้ พี่แจ็คสวัสดีครับจากคุณพ่อกีดเด้อครับผมพี่แจ็ค จับไม้จับมือกันเด้อครับผม ผู้ใดทำช่องนะครับก็จับไม้จับมือกันนะครับ ขอบคุณ70ท่านนะครับขอบคุณเขามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ให้บ่าวเล็กนะครับ ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับ
สาวอึ่งก็เฮ็ดไปจั่งซั้นล่ะสาวอึ่งมักม่วน
ฝากเคาะ ผู้ ใดกดไลค์บ่เป็น กดไลค์บ่เป็นก็เคาะหน้าจอรัวๆนะครับจะเป็นการกดไลค์นะครับ เคาะหน้าจอรัวๆครับพ่อนะครับ สวัสดีพ่อกีดนะครับจากพี่แจ็คเด้อครับผม
ไปน้ำมะขามเปียกไม่แม่ในลูกขวดน้ำมะขามเปียก
โอ้เปลี่ยนโปรไฟล์เป็นรูปภรรยาตัวนี้ สวัสดีน้องชายสุดหล่อ น้องบอส
น้องบอสสวัสดีครับ
หล่อเหลือจนในปั้นตาก <laughs> สวัสดีน้องชายสุดหล่อมานี่โอ้เพิ่นเปลี่ยนโปรไฟล์ โอ้แฟนคือสวยแท้ ธรรมดาตัวนี้
คนหล่อก็ต้องคู่กับคนสวยล่ะเนาะ
แฟนคือสวยแท้เนาะ
ใส่ไม้ข่อยเบิ่งแหน่
นี่ดิ โอ้ เสียดายบ่ได้มากินต้มไก่นำกัน
เราไปใส่น้ำมะขามเปียกเนาะค่ะ
ต้องการบ่ได้มากินต้มไก่ซ้ำสาวอึงบวกหนึ่งครับขอบคุณพ่อกิจครับผมขอบคุณพ่อกิจหลายๆนะครับ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้น้องบอสนะครับ น้องบอสแบงค์ Channel นะครับ เป็นแอดมินบ่าวเล็กเองนะครับพ่อกิจ เป็นแอดมินบ่าวเล็กนะครับวันนี้ คนบ้านเดียวกันนะครับ
แอดมินตัวยง
ประจำช่องบ่าวเล็กนะครับผม
สีงากสีง่ายนั่งก็ต้องมา
อยู่ จังหวัดอุบลนะครับ ที่แรกนัดกันว่าสิสงกรานต์ มาติดงานนะครับ ผมบ่าวเล็กเสียดายอยู่ปีใหม่ว่างหันนี่ก็บ่ได้เจอกัน
ตลาดเงียบ
บ่ได้จวด ตลาดเงียบเขาปิดอ๋อเขาปิดหน้ายาง สาวใส่ถุงส่งมาพี่แจ็คว่า อุ้ยหอมขนาดด้วยครับพี่แจ็ค
ใส่เน้นผักเนาะค่ะ สาวอึ่งมักกินผัก ก็สิว่าคือใส่หลายแท้
มาติดงานเสียดายเด้น้องบอดบ่ได้เป็น บ่เรียกว่าท่านได้ไปคุยนำว่าถ้าสิไปคุยไกลๆสิเมื่อบ้าน ไกลๆสิเมื่อบ้านว่าบ่เรียกว่าสิไปคุยนำแล้วสิทักไปหาอยู่หรอก เดี๋ยวเสียวของบ่าวเล็กแอดไปนะครับ เพื่อว่าน้องชายว่างเพื่อมาได้นะครับ สบายสบายที่บ้านบ่าวเล็ก
สบายบื้อ
แกงผักบุ้งใส่หมูวันนี้
สาว
แกงเทโพด้วย
เอามันก็ต้องยุคนี้มันต้องแกงผักบุ้งใส่หมูถูกต้องแล้วสาวถูกต้องแล้ว
บ่แม่นแกงหมูใส่ผักบุ้ง
ถูกต้องแล้วสาว
เบิดผักบุ้งถุง10 โลหนึ่ง
เอาทั้งแจกทั้งแถมเนาะมันไปคามไรก็มาอาศัยหมด
มดเจ้าก็ใส่หลายโพด
แล้วมันก็ยุบเบาเล็กแล้วก็ตักกิน มื้อนั้นยังใส่สามเทื่อพู้น
มันก็กินแต่ผักเว้ย
ข้อยกินแต่ละหมูข้อยบ่กินเด้ ข้อยสิกินผักข้อย
พี่แจ็คส่งไปให้พี่แจ็คนะ <laughs> เอาแต่ผักบุ้ง สาวอึ่งใส่ผักบุ้งก็ถุง10 โลหนึ่งพี่แจ็ค
ไปกด